สวัสดีจ้าอ้นอวยพลอยกับเจกลับมาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะคะ เอาบรรยากาศเก่าๆพี่น้องคะอยู่ที่บ้านมาฝากทุกคนนะคะมื้อนี้พลอยมีข่าวดีมาบอกแฟนคลับทุกๆคนค่ะที่ติดตามช่องพลอยอยู่แล้วก็มักบรรยากาศบ้านพลอยเนาะค่ะเนาะข่าวดีนั่นก็คือบ้านพลอยที่อยู่ตอนนี้ได้คอนกรีตแล้วเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> แต่กี้แตะกอนก็ว่าแม่นบ้านข่อยนี่ล่ะพี่น้องค่ะเออบ่มีไผอยากมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันอยู่อันห่างจากหมู่บ้านอยู่ก็บ่ได้ไกลพี่น้องค่ะก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีแต่ก็บ่ค่อยมีไผอยากมาเวลาฝนตกทางมันก็สิบ่ค่อยดีปานใดมันก็สิเชอะแฉะแต่ว่าตอนได้คอนกรีตก็ดีแน่ค่ะทางเทศบาลเพิ่นเอาหินคุกมาเทเนาะค่ะเนาะก็บ่ค่อยเชอะแฉะปานใดตอนนี้ถัดมาประมาณ สองถึงสาม ปีก็ได้แล้วพี่น้องคะนี่ค่ะทางเพิ่นก็มากรีดทางออกเบิดแล้วนะคะเฮ็ดความสะอาดทางให้มันเรียบร้อยปาดพี่น้องค่ะมานี่ค่ะก็เลยเก็บบรรยากาศเอาบรรยากาศเก่าๆมาให้พี่น้องได้ชมกันก่อนที่จะได้คอนกรีตนะคะก็สิเป็นประมาณนี้เลยค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะในหมู่บ้านเขาก็สิมีหลายคุ้มเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคุ้มที่พลอยอยู่เนี่ยจะเป็นคุ้มว่าโคกเจริญนะคะเป็นหยังคือชื่อว่าโคกเจริญเพราะว่าพออยู่ทั้งโคกจักหน่อยนึงพี่น้องคะก็คืออยู่บนที่สูงนะคะในหมู่บ้านเนี่ยก็สิต่ำแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยนั่นแหละค่ะ area ที่พออยู่ตรงนี้ก็จะสูงนะคะแล้วก็ที่แถวนี้นะคะก็ขายพี่น้องคะเป็นครุฑแดงทั้งหมดนะคะขายเป็นล็อกๆค่ะล็อกหนึ่งก็จะมีหนึ่งงานค่ะทุกคนคะพลอยก็ซื้อตัวนี้ก็หนึ่งงานเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องคะบรรยากาศนะคะตรงข้ามบ้านพลอยนี่ก็สิเป็นบ้านคุณยายเด้ค่ะทุกคนบรรยากาศยามเย็นก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะอุ้ยพี่น้องคะมาอยู่พัทยาก็คิดฮอดบ้านเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิได้กลับบ้านอยู่แหละคริสต์มาสอันปีใหม่เนาะค่ะเนาะอืมนี่แหละค่ะบรรยากาศคิดฮอดหลายจ้ะมองที่พลอยอยู่บ่วุ่นวายค่ะพี่น้องคะบ่ได้วุ่นวายอันเสียงดังเหมือนในหมู่บ้านเนาะในหมู่บ้านก็สิมีรถสัญจรหลายแน่จักหน่อยแต่ว่าหม่องที่พลอยอยู่นี่บ่มีค่ะพี่น้องคะเออดึกดื่นเที่ยงคืนมากก็บ่ค่อยได้ยินเสียงรถปานใดเนาะค่ะเนาะเออบางเทื่อแม้จ้ะนี่แหละค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะแถวที่พลอยอยู่นี่พลอยว่าถ้าคอนกรีตเข้าแล้วนี่พี่น้องเอ้ยที่แถวนี้แพงแน่นอนปกติบ่คอนกรีตบ่ทันได้เข้าหนึ่งงาน เจ็ดแปด แสนพี่น้องเอออันนี้คอนกรีตเข้าแล้วมันสิบ่แพงพอปะโทบ่พี่น้องคะนี่ค่ะเออนี่แหละบรรยากาศเนาะค่ะเนาะแต่กี้แต่ก่อนก็มีแต่คนคอมเมนต์ได้พี่น้องคะตอนเฮ็ด YouTube ใหม่ๆเนาะค่ะคนคอมเมนต์ว่าบ้านไม่เจริญเลยอยู่ในป่าในดงแล้วก็ไม่มีคอนกรีตด้วยน้ำไฟมาได้ยังไงก็ไม่รู้ทำไมถึงเอาเงินหลายแสนมาตัดสินใจอยู่ตรงนี้พี่น้องคะการตัดสินใจพลอยกับคุณเจนี่บ่ผิดค่ะพี่น้องเพราะว่าพลอยรู้สึกว่าตรงเนี้ย location ดีมากถ้าใครเนี่ยที่ติดตามพลอยแล้วดูวิดีโอของพลอยนะคะรีวิวว่าการที่พลอยอยู่ตรงเนี้ยใช้ชีวิตยากไหมบ่ยากเลยพี่น้องคะบิ๊กซีนะคะอยู่ห่างจากพลอยเนี่ยขับรถประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะแมคโครก็ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะทุกคนทุกอย่างมันอยู่ไกลเบิดเลยค่ะทุกคนคะพลอยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ลำบากอะไรกับการใช้ชีวิตนะคะแล้วยิ่งมีคอนกรีตนี่พี่น้องเอ้ยเลิศเป็นแต่แรกขับรถเล่นนะคะนี่พี่น้องคะฝนตกมากมันก็บ่ได้เชื้อแฉะเนาะค่ะเนาะตอนนี้จะมาบอกว่าบ้านฉันบ่เจริญบ่ได้แล้วนะสาวตอนนี้ขึ้นเลิศเป็นแต่แล้วนะคะมีถนนคอนกรีต <laughs> ดีใจหลายจะได้เอาวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะอ่านะคะเพราะว่าเคยเฮ็ดวิดีโอไปแล้วนะคะมีคนเนี่ยมาคอมเมนต์เออบอกว่าบ้านพ่อเนี่ยบ่เจริญนะคะจริงๆในหมู่บ้านมันเจริญพี่น้องค่ะแต่ว่าพ่อน่ะขึ้นมาซื้อที่หม่องนี้คือหลายๆคนนะพี่น้องไม่ได้บอกว่าตัวเองมีเงินนะแต่ว่าที่ตรงเนี้ยที่พออยู่มันแพงพี่น้องค่ะมันขายเป็นล็อกล็อกละอ่าเจ็ดแปดแสนจังสี่พี่น้องคะเออหนึ่งงานแค่เพียงหนึ่งงานเท่านั้นนะคะเจ็ดแปดแสนพี่น้องอืมผู้ลังคนน่ะเอาเงินไปซื้อนาบ่ดีกว่าบ่ตอนแรกพ่อก็คิดแบบนั้นแต่ว่าสามีไม่ยอมนะคะสามีพ่ออย่างหนึ่งนะคะเพิ่นเป็นคนที่ว่าเวลาเพิ่นสิไปอยู่ไสจังซี่หรือจะไปปักหลักปักฐานตรงไหนเพิ่นสิขออยู่ใกล้หม่องที่สะดวกสำบายค่ะพี่น้องคะขับรถออกไปจังซี่ก็ได้อันไปซื้อนั่นซื้อนี่ไปห้างแบบนั้นแหมค่ะพี่น้องอืมก็เลยได้มาอยู่หม่องนี้นะคะซื้อที่อยู่หม่องนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเห็นบ่ป้ายขายที่นั่นน่ะเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะจนมันนั่นผุมันพังเบิดแล้ว <laughs> มันมันขายบ่ได้พี่น้องมันแพงโพดนะคะเออและหนึ่งงาน เจ็ดแปดแสนโอ้ยเนาะอันถ้าบ่รวยก็บ่ซื้อดอกเด้อพี่น้องค่ะต้องให้มีเงินจริงๆพอถึงจะซื้อนะคะอันนั้นแหละค่ะพี่น้องเออได้ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้องค่ะบ่อิหยังมากมายแล้วนะคะตอนนี้ก็ตั้งใจเก็บเงินซื้อที่นาพู้นแล้วพี่น้องค่ะถ้ามีเงินเนาะค่ะเนาะเออนี่แหละเพราะว่าอันอยากซื้อที่นาไว้จักหน่อยนึงพี่น้องค่ะไว้แบบเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเฮ็ดสวนแล้วก็เป็นบ้านสวนเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็มีบ้านอยู่ในเมืองก็โอเคแล้วนะคะแต่ว่าจะไปหาซื้อนอกๆอีกนิดนึงหน่อยๆนะคะตอนนี้ก็เก็บเงินอยู่พี่น้องคะมีความฝันเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดแน่พี่น้องคะแฟนคลับมึงกันคลิปนี้มีไผคิดฮอดบรรยากาศบ้านพ่อยบ่เนาะปกตินี่สิว่าทำคอนเทนต์อยู่ที่บ้านนะคะเมืองนั่นเมืองนี่ไปแต่ว่ามาอยู่พัทยาก็สิได้ฉีกแนวไปอีกแบบนึงแต่ว่าก็สิได้กลับบ้านแล้วก็สิถ่ายพี่น้องได้ชมกันเด้อค่ะพี่น้องคิดฮอดคนเฒ่าอยู่บ้านนำค่ะ <laughs> อันนี้ค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศนะคะโอ้ยเลิศแม่นแต่มองนี่เขาบ่เฮ็ดเต็มเพราะว่าอนาคตเนี่ยพลอยคิดว่าเขาจะวางท่อนะคะทุกคนเขาเลยบ่เฮ็ดเต็มเฮ็ดประมาณนี้นะคะอ่านี่ค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะคิดฮอดบ้านเลยค่ะเดี๋ยวก็สิได้กลับแล้วโอ้ยพี่น้องถ้ากลับไปก็สิถ่ายบรรยากาศเช้าเย็นแลงให้พี่น้องได้ชมกันเลยนะคะนี่ค่ะปกตินี่ตอนแรกมากนะคะแต่พออยู่บุรีรัมย์พ่อก็สิย่างเล่นแถวนี้แหละพี่น้องคะนี่ย่างแถวนี้แหละพี่น้องย่างกลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะอืมถ้าข่อยเนี่ยมีความคิดเด้ค่ะพี่น้องคะถ้าข่อยมีเงินหลายๆนี่ข่อยก็อยากซื้ออันที่ดินข้างๆนี่ไว้เฮ็ดอันพวกเก็ตเฮาเก็ตอีหยังเด้อยู่เด้พี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็คือซับจางพี่น้องเอ้ยตอนนี้งบเบิดพี่น้องเอาไว้พักก่อนเบรกก่อนนะคะโอ้ยพี่น้องเว้าไปเว้ามาข่อยละอยากถือเลขถือเบอร์ได้น้องนะเพื่อสิได้อันถือลอตเตอรี่นำเขาสิได้ซื้อทีมเลยซื้อมันหลายๆแหละพี่น้องคะ <laughs> สั่งเว้ยพี่น้องเออมันใสเนาะแม่นบอกพี่น้องที่แถวนี้นะพี่น้องเออให้แต่ว่ามีเงินซื้อแต่ว่ามันบ่มีพี่น้องขาบ่มีเงิน <laughs> โอ้ยอยากหัวนะเนาะอ่าพี่น้องคะนี่บรรยากาศนะคะตอนประมาณแบบช่วงแบบใจเย็นๆบ่ายๆนะคะเออปกติก็ถ้าอยู่บ้านก็ดีแหละพี่น้องมึงดูแลสวนนะคะนี่พี่น้องบรรยากาศตอนยังไม่ได้คอนกรีตก็จะเป็นประมาณนี้ก็ตอนตอนฝนตกนี่ทางมันก็ไม่ได้แฉะนะเท่าไหร่นะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหินคุกหินคุกมันก็สิซอยได้อยู่ทางเทศบาลก็เอามาเทให้พี่น้องค่ะอืมนี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะถ้าอยู่บ้านจังซี่ล่ะพี่น้องสามีก็ตัดหญ้าดูแลบ้านดูแลสวนแล้วก็พูดละพี่น้องเออเสาร์อาทิตย์ก็ถ้าว่างๆก็บ่มีหยังเฮ็ดก็ไปตามหาข่อยอยู่ร้านต้นไม้เด้อพี่น้อง <laughs> อยู่แต่นำร้านต้นไม้แล้วบ่ตายแต่นำซื้อต้นหมอกต้นไม้พี่น้องอืมเบิดหลายแล้วอันต้นไม้นี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะว่าอยู่บ้านพ่อก็มีคุณพ่อดูแลเด้อค่ะเพิ่นดูแลสวนดูแลทุกอย่างให้เลยทำความสะอาดนั่นนู่นนี่เนาะค่ะเนาะคุณแม่เพิ่นก็เป็นคนอันเฮ็ดความสะอาดบ้านถูบ้านกวาดบ้านขึ้นไปเมืองบ้านให้แต่ว่าคุณพ่อนี่เพิ่นก็มีหน้าที่แบบดูแลหญ้าดูแลหยังสิให้รดน้ำต้นไม้เนาะค่ะเนาะก็ช่วยๆเหลือกันไปค่ะพี่น้องคะอยู่บ้านก็บ่ได้อยู่ไกลบ้านเออพี่น้องก็บ่ได้เป็นห่วงอีหยังนะคะเพราะว่าเพิ่นดูแลให้เบิดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องก็เลยเก็บบรรยากาศรูปภาพเก่าๆวิดีโอเก่าๆเอามาให้พี่น้องได้ชมกันพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านข่อยดีคักพี่น้องอืมแต่ว่าช่วงนี้นะมันดีเพราะว่าหมู่บ้านน่ะบ้านมันมันยังไม่เข้ามาเยอะนี่มันจะเป็นพื้นที่ตรงนี้เบิดเลยนะคะกี่แต่ก่อนที่ข่อยมาอยู่แรกๆก็มีคนถามอยู่ค่ะว่าโฉนดหมองนี่น่ะอันมันเป็นโฉนดถูกต้องบ่มันเป็นแบบใดถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเป็นคุดแดงทั้งเบิดเลยนะคะเขาแบ่งขายเป็นล็อกๆเด้อพี่น้องค่ะให้แต่ว่ามีเงินซื้อนะพี่น้องมาซื้อได้อยู่ก็เป็นตาดีเด้พี่แต่ว่าตอนนี้ก็ขอเก็บเงินก่อนเด้อค่ะพี่น้องถ้าอันใดมันเป็นของเฮามันก็เป็นของเฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ยอย่าไปยุ่งยากกับมัน <laughs> นะคะปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะอันใดมันสิเป็นของเฮาถึงเวลาอะไรที่เราจะเป็นของเราจักรวาลจะส่งมาให้เราเองค่ะทุกคนค่ะเออตอนนี้ก็ตั้งใจเก็บเงินไปก่อนนะคะก็เก็บบรรยากาศสวยๆบรรยากาศดีๆนะคะมาฝากทุกคนก่อนจะลากันไปคลิปนี้นะคะถ้าผู้ใดมากับคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับคุณเจได้มีโอกาสมาอยู่หน้าจอทุกคนแบบนี้นานๆนะคะ อี พี นี้นะคะลากันไปก่อนเจอกันใหม่พบกันใหม่ อี พี หน้าเด้อแม่เด้อบ๊ายบายจ้า